สวัสดีครับพวกเราที่รักทุกคน ผมเข้ามาทำงานที่ออฟฟิศ อาทิตย์ละสองสามวัน ที่เหลือก็จะอยู่ที่ บ้านเล็กๆในป่าสน ที่ผมเรียกว่ากระท่อม ในป่าใหญ่ เป็นความรู้สึก ของความซึมซับ กับชีวิตและธรรมชาติ ที่เราได้ค้นพบ ความเรียบง่ายความเป็น ชีวิตของเราจริงๆที่เราเรียกว่า slow life ไม่ต้องไปแข่งขันกับใคร ไม่ต้องใช้ชีวิตแบบ เร่งรีบ ไม่ต้องตั้งใจกับชีวิตเกินไปจนกลายเป็นคนเข้มงวด แล้วก็ขอให้พวกเราได้กรุณา แชร์ให้กับกลุ่ม สมาชิกให้กับ เพื่อนพ้องน้องพี่ทุกคน โดยเฉพาะน้องปุณช่วยกรุณาแชร์ไลน์นี้ให้กับ กลุ่มจิตอาสา แล้วก็เพื่อนมิตร หรือพวกเราที่ อยู่ใน เครือข่ายของการเชื่อมต่อ กระบวนการของการวาร์ปโค้ด ที่เราสามารถสัมผัสกับ ความตื่นรู้ของชีวิตได้อย่างรวดเร็วและเป็นวิทยาศาสตร์ที่สุด ผมมองตัวเองผ่านโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ แล้วรู้สึก ถึงชีวิต ที่เรากำลังรู้สึกได้ ผ่านลมหายใจที่มันละเอียดอ่อนละเมียดละไม ผ่านความรับรู้ของชีวิต ที่ทำให้เรา แตะต้อง และสัมผัสตัวเองได้ในวันนี้ ซึ่งผมอาจจะใช้ภาษา ทางควอนตัมฟิสิกส์ เรียกให้มันดูหรูหราให้มันดูเข้มข้นให้มันดู เป็นวิทยาศาสตร์นั่นก็คือการเข้าสู่สนามพลังควอนตัม การวาร์ปไดหรือการเข้าสู่กระบวนการของการ กระตุ้นการทำงานของจิตใต้สำนึก ที่เรากำลังชิลกับตัวเองกำลังชิลกับชีวิต ที่เรากำลังรู้สึก ตื่นเต้นกำลังรู้สึกตื่นตัว awareness หรือ awakening มันเป็นความรู้สึกเบาๆโล่งโปร่งสบายๆหลายเดือนมานี้ชีวิตมันเปลี่ยนไป เหมือนหลายปีที่ผ่านมา ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ ไวรัส แพร่ระบาดไปทั้งโลก สิ่งที่เกิดขึ้นคือทำให้เราได้มีเวลา ที่จะอยู่กับตัวเองมากขึ้น วันหนึ่งมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่าเดิม แต่เรากลับมีชีวิต มีเวลา ที่จะรู้สึกกับชีวิตมากขึ้น ทุกๆลมหายใจ ทุกๆวินาที ทุกๆโมงยาม ทุกวันคืน ที่ทำให้เรารู้สึกถึงการตระหนักรู้ ที่ทำให้เรารู้สึกกับชีวิตของเราอย่าง เรียบง่ายอย่างชัดเจนและตรงไปตรงมา มันเป็นพลังงาน ของความรู้สึกที่ชีวิตมันกำลัง มันกำลังน้อมรับ มันกำลัง confirm มันกำลังยืนยันความมีอยู่ของชีวิตของเรา มันกำลังสั่นสะเทือนอานุภาพของ พระเจ้า อานุภาพของความเป็นชีวิต ที่ทำให้เรารู้สึกกับตัวเองอย่างแท้จริง ความรู้สึกที่มันมีพลังงานที่มันจะขับเคลื่อน ที่มันจะพลิ้วไหว ที่มันจะ แทรกซึม ที่มันจะ กระตุ้นและซึมซับ หัวใจและวิญญาณของเราผ่านลมหายใจ ที่เราเรียกว่าการเจริญสติ หรือการโปรแกรมจิต หรือการ warp code หรือการ warp ว้าว ที่เรารู้สึกว่ามันคือกระบวนการ ที่เป็นวิทยาศาสตร์ ในระดับของ ดี เอ็น เอ ในระดับของอนุภาคของยีนของอะตอมของนิวเคลียส ของอิเล็กตรอนของโปรตอนจนเกิดการ วาร์ปขึ้นที่เรียกว่าการเข้าสู่ประสบการณ์ของการก้าวกระโดดไปสู่ ประสบการณ์ใหม่ ทางภาษาควอนตัมฟิสิกส์เรียกว่า quantum leap leap ที่แปลว่าการก้าวกระโดด คำว่า quantum leap ก็คือการก้าวกระโดดไปสู่สภาวะใหม่ของ ของอิเล็กตรอน ที่กระโดดข้ามโปรตอน ออกจาก วงจรเก่า แล้วไปเริ่มต้น ชีวิตใหม่ที่เราเรียกว่าการ rebirth ทางจิตวิญญาณ ที่เรารู้สึกถึงความแน่วแน่ถึงความตั้งใจแต่ไม่แต่ไม่เข้มงวด แต่ไม่ดู <laughs> ไม่ดูเคร่งเครียด ไม่ดูจริงจังจนกลายเป็นคน จนกลายเป็นคนแบกโลกไว้ ทั้งใบ โดยลืมไปว่าไม่มีใครแบกโลกได้แม้แต่แบกชีวิตหรือแบกความเป็นชีวิต ที่เราติดกับอยู่กับความคิดหรืออยู่กับอารมณ์ หรือแม้จะตั้งหรือแม้กระทั่งตัวเองกำลังหมกมุ่นอยู่กับ สตอรี่หรือเรื่องราวที่มันเป็นดราม่าที่เรามักจะใช้ชีวิตในแบบของคนที่ ที่ต้องการหาพรรคพวก ต้องการใช้ ชีวิตแบบมีคนเห็นใจ ต้องการใช้เวลาที่เหลืออยู่ทั้งชีวิต เพื่อไล่ล่าการยอมรับเพื่อเรียนรู้ชีวิตในแบบของคนที่ ถูก ถูกยอมรับหรือได้รับความเห็นอกเห็นใจ ชีวิตที่เหนือกว่าไม่ใช่ชีวิตแบบนั้นไม่ใช่ชีวิตที่คร่ำครวญ ไม่ใช่ไม่ใช่ชีวิตที่ฟูมฟาย ไม่ใช่ชีวิตที่เอาตัวรอดไปวันๆไม่ใช่ชีวิตที่ ไม่ใช่ชีวิตที่โชว์ ไม่ใช่ชีวิตที่โอ้อวด แต่มันคือชีวิตที่ใช่ที่เราใช้ชีวิตแบบคนที่ ที่รู้จักตัวเอง เป็นชีวิตที่ผ่อนพักตระหนักรู้เป็นชีวิตที่เรียบง่าย เป็นชีวิตที่สั่นสะเทือนอานุภาพของความเป็นมนุษย์ทุกๆลมหายใจทุกๆทุกๆก้าวย่าง ที่มันดำรงอยู่ไว้ด้วยศรัทธาและจิตวิญญาณที่ทรงพลัง ความรู้สึกเช่นนี้ล่ะ คือความรู้สึกที่เรากำลังเปิดสวิตช์ จิตวิญญาณกำลังติดอาวุธ ทางจิตวิญญาณกำลัง warp code ที่เราเรียกว่า warp experience experience คือประสบการณ์ warp คือกระบวนการของการสั่นสะเทือนอนุภาพทางควอนตัมฟิสิกส์ด้วยความเร็วที่มีอัตราความเร็วมากกว่าความเร็วของแสง แสงเดินทางด้วยความเร็ว หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน ไมล์ต่อหนึ่งวินาทีแต่จิตเดินทางด้วยความเร็วมากกว่าความเร็วของแสง และการเดินทางของจิตคือการเดินทางเข้าไปสู่ภายใน ภายในแห่งการตื่นรู้ภายในแห่งการตระหนักรู้ภายในแห่งการ แห่งการทะลุทะลวง เข้าไปถึงความรู้สึกในระดับของชีวิตขั้นสูงสุดในระดับ Beyond Soul Beyond Cell Beyond Atom ในระดับของอนุภาคของวะฟาร์กหรือสติงซึ่งเป็นอนุภาคของชีวิตที่ประกอบด้วย เซลล์อะตอมนับร้อยนับพันนับหมื่นนับแสนนับล้านล้านเซลล์ที่มีอยู่ทั้งหมดในร่างกายของเราเจ็ดสิบห้าล้านล้านเซลล์ผ่านลมหายใจที่เรากำลังรู้สึกถึงอนุภาพของฮิกโบซอนอนุภาพของพระเจ้า ที่มันกำลังพลิ้วไหวกระจัดกระจายผ่านเลือดเนื้อ และชีวิตของเราทุกๆลมหายใจความรู้สึกเหล่านี้ล่ะทำให้เรา confirm ตัวเองทำให้เราตระหนักรู้ถึงชีวิตทุกๆโมงยาม ทำให้เรารู้สึก ถึงการใคร่ครวญถึงการตกผลึกถึงการเจียระไน ถึงการหล่อหลอม ถึงความรู้สึกที่ชีวิตมันไม่เหมือนเดิมที่เรากำลังก้าวข้ามข้อจำกัด ที่เรากำลังเรียนรู้ชีวิตที่ไม่มี limit ชีวิตที่ไม่มี ข้อแม้ ชีวิตที่เราไม่ติดกับอยู่กับคำ คำอ้างใดๆที่เรามักจะแก้ตัว ที่เรามักจะ พิรี้พิไรกับชีวิตอยู่ตลอดเวลา <laughs> จะลงไปลืมไปว่าจะลงลืมไปว่าชีวิตที่ไม่มีข้ออ้างกับความสำเร็จชีวิตที่พร้อม ที่จะใช้ชีวิตทุกๆลมหายใจ แบบคนที่ไม่ติดกับ อยู่กับการหลงยึดในอัตตาและตัวตนอยู่กับอีโก้อยู่กับการหยิ่งพยองทรนงตัวเอง มันคือชีวิตที่มัน มันคือชีวิตที่มันมัน มันสง่างามมันแผ่วเบา เหมือนขนนกที่ปลิวไปตามแรงลม เหมือนก้อนเมฆที่พลิ้วไหวไปกับท้องฟ้าที่มันไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนชีวิต ที่มันได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อเราจุดไฟแห่งแสงสว่าง แสงสว่าง แสงสว่างของจิตใต้สำนึกของวิญญาณของเราให้มันลุกโชนขึ้น เหมือนที่เราได้โปรดกรุณา ช่วยกันแชร์ ไลฟ์พิเศษนี้ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์กับมิตรสหาย เป็นประโยชน์กับคนที่เรารัก และมันคงอาจจะเป็นช่วงเวลาสำคัญที่เราจะต้องเริ่มต้นตั้งแต่วินาทีนี้เริ่มต้นตั้งแต่ลมหายใจนี้รู้สึกได้ตั้งแต่ความรู้สึกนี้ตื่นรู้ได้ตั้งแต่วินาทีนี้ ใช่หรือไม่ มันเป็นความรู้สึก ที่ทำให้ผมรู้สึกถึงทุกช่วงเวลาของชีวิต ที่หลายคนอาจจะคิดว่าชีวิตของเรากำลังนับถอยหลัง ไปสู่ความสิ้นสูญไปสู่ความสิ้นสลายแห่งกายธาตุ ไปสู่ความ ดับสูญของความเป็นสสาร ของรูปกายของ ความเป็นชีวิตที่เราเรียกตัวเองว่ามนุษย์ แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราได้ตระหนักรู้ถึงความไม่มีที่สิ้นสุดความเป็นนิรันดร์ความเป็นอมตะความเป็น immortal เราจะรู้สึกกับชีวิตในแบบที่ไร้ตัวตนในแบบที่เราเป็นเพียงแค่พลังงานเป็นแค่ supernatural เป็นแค่พลังชีวิตที่เรากำลังเปิดสวิตช์ที่เรากำลังหล่อหลอมที่เรากำลัง กำลังเชื่อมต่อ กับการตกผลึกกับการเชื่อมวงจรพิเศษ ในระบบของจิตเหนือสำนึกที่เราเรียกว่าการเชื่อมต่อจิตสำนึกรู้สูงสุด supernatural การเชื่อมต่อดวงวิญญาณ สูงสุดที่เราเรียกว่า supreme soul พลังงานของความไม่ดับสูญพลังงานของความเป็นอมตะ มันจะถูกเปิดสวิตช์โปรแกรมมันจะเกิดการรันขึ้น จิตวิญญาณของเราจะรู้สึกถึงชีวิต ที่แสนวิเศษที่สุด เมื่อเราตระหนักรู้ในตัวเองอย่างแท้จริงชีวิตชิวๆชีวิตคูลๆชีวิตที่มัน สุดพีคพีคในพีค คือชีวิตที่เรากำลังบอกกับ จิตวิญญาณดวงนี้ว่าเราคือ ว่าคือจิตวิญญาณที่กำลังค้นพบตัวเองผมแสวงหามาช่วยชีวิต เพื่อค้นพบตัวเองและในที่สุดชีวิตก็ทำให้ผมพบตัวเองและตัวเองที่กำลังค้นพบ คือนักแสวงหาคือจิตวิญญาณที่มันกำลังตื่นรู้ อยู่ท่ามกลางโลก และจักรวาล ซึ่งเต็มไปด้วยหมู่ดาวที่ส่งแสงระยิบระยับกับพริบริบหรี่ส่งแสงสว่างแวววาวเจิดจรัสเหมือนแสงตะวันที่มันสาดส่องในช่วงรุ่งอรุณ ในทุกค่ำคืนในทุกกาลเวลา ในทุกเช้าค่ำ ที่เราสัมผัสกับ กับแสงตะวันกับสรรพสิ่ง และลมหายใจของเราก็ตื่นรู้ขึ้นจากความฝัน ทำให้เราค้นพบความใฝ่ฝันที่ไม่มีวันหมดอายุ ทำให้เราค้นพบจิตวิญญาณ ที่มันเต็มไปด้วยความซับซ้อนและมีชีวิตชีวา และด้วยเหตุผลนี้เองผมถึงได้บอกว่าวิธีการของการวาร์ปโค้ดจึงเป็นวิทยาศาสตร์ ของการ ของการเปิดสวิตช์จิตวิญญาณใหม่ New Consciousness ของการเข้าสู่โลกที่เหนือกว่าเหมือนด็อกเตอร์สเตรนจ์ที่กำลังค้นพบพหุจักรวาลหรือ multiverse เหมือนกับ อเวนเจอร์ วีร วีรชน คนหนุ่มสาวที่กำลังค้นพบคุณค่าและแวะภารกิจของตัวเองที่เราเรียกว่า The Mission เรากำลังใช้ชีวิตเพื่อจุดเปลวไฟในดวงวิญญาณของเราให้มันลุกโชนขึ้นเพื่อเป็นแสงสว่างในการขับขับเคลื่อนชีวิตไปสู่ความสำเร็จที่ไม่มีขีดจำกัด ไปสู่ความใฝ่ฝันที่ไม่มีวันหมดอายุไปสู่ภารกิจที่ทำให้เรารู้ว่าเราไม่ได้มีชีวิตอยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดายเราไม่ได้มีชีวิตอยู่อย่าง อย่างคนที่ไม่ ไม่รู้จักตัวเอง วันนี้จึงเป็นวินาทีสำคัญวินาทีนี้ของวันนี้จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการสั่นสะเทือนอานุภาพของพระเจ้า ที่มีอยู่ในตัวเราใช่หรือไม่ และเมื่อเราค้นพบศักยภาพอันลึกลับนี้แล้ว เมื่อเราค้นพบศักยภาพอันลึกลับนี้แล้ว เราก็จะใช้ชีวิตด้วยความเบิกบานด้วยความมีชีวิตชีวา ที่เราว่าจะใช้คำว่า wake up <laughs> wake up wake up ปลุกตัวเองจากที่นอนลุกขึ้นมาจากความงัวเงียและความหลับไหล ตื่นขึ้นมาเพื่อสัมผัสกับแสงตะวันตื่นขึ้นมาเพื่อสูดลมหายใจและบอกรักตัวเอง ตื่นขึ้นมาเพื่อโปรแกรมจิตในความสำเร็จ และชีวิต ที่เรากำลังเป็นผู้เลือกลิขิตชีวิตของเราด้วยตัวเองอย่างแท้จริง และกระบวนการนี้จึงเป็นกระบวนการที่ทำให้เราหลุดพ้นไปจากข้อจำกัดหรือสิ่งที่มันคอยครอบงำ ความคิดหรือตัวตนเก่าของเรากำลังสูญสลายไปชั่วพริบตา ความรู้สึกมีชีวิตจิตวิญญาณคือธาตุรู้ธรรมชาติแห่งการเรียนรู้ซึ่งเกิดขึ้นจากการใช้ชีวิตแบบชิวๆในแต่ละวัน ไม่ติดยึดกับอารมณ์ใดๆก็แล้วแต่ที่ทำให้เราขุ่นมัวไม่รู้สึกกับความรับรู้ในแบบที่กำลังตัดสินหรือว่า หรือว่าติดกับอยู่กับหลุมพราง ของความก้าวร้าวหรือความ หรือความเหนื่อยหน่าย ที่ชีวิตมันกำลังล่อลวงหลอกหลอนเราให้เราติดกับอยู่กับภาพลวงตา ออกจากความ ออกจากการใช้ชีวิตปลอมๆออกจากการใช้ชีวิตปลอมๆแล้วมาใช้ชีวิตแบบ แบบที่เป็นตัวจริง เป็นคนที่ใช่ใช้ชีวิตแบบคนที่ไม่ต้องโชว์ใช้ชีวิตแบบคนที่ตื่นขึ้นมาจากโลกมายาจากการสร้างภาพจากการติดกับอยู่กับโลกวัตถุ แล้วก็สั่นสะเทือนอานุภาพของความเป็นชีวิตที่มันทรงพลัง พร้อมที่จะรวยพร้อมที่จะมั่งคั่งและสำเร็จในแบบของคนที่อุดมสมบูรณ์และแบ่งปันได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดนี่แหละคือภารกิจสำคัญที่สุดที่ทำให้เราทุกคน ได้มีชีวิตอยู่บนดาวเคราะห์โลกดวงนี้อย่างมีคุณค่าและมีความหมายทุกลมหายใจใช่หรือไม่ และความรู้สึกนี้ล่ะ เป็นความรู้สึกที่ทำให้เรามาเจอกัน และใช้ชีวิตอย่างสุดยอดที่สุดในโลกใบนี้สำหรับพวกเราที่ต้องการเจอกับผมตัวเป็นๆ ต้องการ ถอดรหัส ดี เอ็น เอ แบบวัน by วันตัวต่อตัวหรือต้องการเข้าระบบปฏิวัติจิตวิญญาณที่เราเรียกว่า Warp Experience ซึ่งผมได้สะสมประสบการณ์กว่า หกสิบ ปี ได้เรียนรู้ชีวิตจากการเดินทางไปทั่วทุกมุมโลกได้ค้นพบความหมายของการเกิดมาเป็นมนุษย์ ในแบบของคนที่ไม่ได้มีชีวิตเพียงแค่ลมหายใจ และสั่นสะเทือนอานุภาพของความสำเร็จ ในแบบที่เราอยู่เหนือ การครอบครอง อยู่เหนือการถูกครอบงำของเงินวัตถุหรือเงินตราแต่กลับใช้ชีวิตอย่างคนที่มีความอิ่มเอมอย่างคนที่ fulfill อิ่มเต็มและมีความสุขอย่างแท้จริงเพราะเราทุกคนสามารถมา ต่อวงจรและเชื่อมระบบปฏิบัติการ ทางจิตวิญญาณกับผมได้โดยตรงที่ The Master Coach Academy ส่วนกระบวนการของการเรียนรู้ทางจิตหรือปลุกเร้าดวงวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ในตัวเอง ก็สามารถทำได้จากคลิป YouTube ของผมที่มีอยู่กว่า หกพัน เรื่องในช่องสัญญาณต่างๆกว่า เจ็ดแปด ช่องสัญญาณรวมทั้งเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เป็นจิตอาสาที่ได้โปรดกรุณา ให้กำลังใจและดูแลผมมาโดยตลอดสำหรับท่านที่ต้องการจะมาเป็นจิตอาสาก็สามารถติดต่อมาที่ The Master Coach ได้ เรายินดีที่จะเดินทางไปด้วยกัน แม้การเดินทางนี้อาจจะยาวไกลแต่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มันเริ่มต้นที่หัวใจของพวกเราทุกคนหวังว่าหวังว่าพวกเราทุกคน จะค้นพบ จิตวิญญาณที่แท้จริงของเราได้ ด้วยตัวเราเอง ด้วยความรักจากหัวใจสวัสดีครับ